สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปวันนี้ก็มีรถมาชี้เป้ากันเช่นเคยครับนะตระกูลรถเล็กเคคานะต้องช่องเราเลยครับ ก่อนอื่นขอตอบคำถามสมาชิกก่อนนิดนึงนะครับนะ อพอดีมีสมาชิกใหม่ครับที่ คงจะเพิ่งเข้ามาสนใจใน รถเล็กเคคานะครับนะถามเกี่ยวกับเรื่องการโอนนะครับ การโอนรถกระป๋อเนี่ยปกติ ที่เขาทำกันก็คือจะโอน ตามป้ายทะเบียนครับทะเบียนจังหวัดไหนก็โอนจังหวัดนั้นนะครับนะ เออสมมตินครปฐมคุณก็ไปทำเรื่องที่นครปฐมนะท่านทะเบียนนครปฐมไปทำเรื่องโอนกันที่จังหวัดอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ นี่ก็ให้ข้อมูลกันไว้นะส่วนรายละเอียด ลึกๆเนี่ยผม ไม่ชัวร์นะแต่ขั้นตอนเนี่ยถ้ามันเป็นจังหวัดไหนคือให้ไปโอนจังหวัดนั้น นะเออแล้วก็ส่วนใครจะย้าย ก็ค่อยย้ายหลังจากการโอนซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วก็ค่อยทำเรื่องย้ายอีกทีนะครับนะ ก็ขั้นตอนมันจะประมาณนี้แหละครับนะมันจะไม่วุ่นวายถ้าเกิดทำเรื่อง ย้ายเลยอะไรด้วยเนี่ยมันจะค่อนข้างจะวุ่นวายครับเอาเป็นว่าสั้นๆประมาณนี้นะครับนะ ทะเบียนจังหวัดไหนก็โอนจังหวัดนั้นถ้าทะเบียนเชียงใหม่คุณก็ต้องทำเรื่องโอนกันที่เชียงใหม่รถบางครั้งเนี่ยทะเบียนเชียงใหม่แต่รถไปอยู่ สุราษฎร์ นะคุณก็ต้องไปกลับไปทำเรื่องกันที่นู่นนะครับนะแล้วก็ ค่อยทำเรื่องย้ายกันอีกทีทีหลังนะครับนะมันมันประมาณนี้นะครับ ความวุ่นวายของเจ้ารถเล็กเคคานะความยากของมันก็มีประมาณนี้ครับแต่คุณจะส่งตัวแทนไปทำเรื่องให้อะไรประมาณนี้คือไม่มีปัญหานะแต่ว่าเรื่อง รถตัวรถเนี่ยอะไรเนี่ยต้องเอาเอาไปด้วยครับเอาไปทำที่นั่นนะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปดู คลิปชี้เป้าวันนี้ครับว่าเรามี ตัวไหนมาชี้เป้ากันครับไปครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กเคคาครับนะมาชี้เป้ากันหนึ่งคันนะครับนะ วันนี้เป็น Suzuki Every นะตัวนี้เป็น ดี เอ ยี่สิบห้า วี นะครับ ก็ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้เครื่องยนต์ก็เป็นตัว หกร้อยหกสิบ ซีซีครับก็มาตรฐานรถเล็กเคคาครับนะก็จะประมาณนี้ครับถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมก็ได้นะครับนะสำหรับคนที่เอาไว้ใช้งานนะครับ ความแรงนี่อาจจะไม่ได้แรงมากครับแต่ว่าถามว่าถ้าเรื่องความเร็วในการที่ ไปไหนมาไหนหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของส่งของนี่คือก็ถือว่าเพียงพอครับด้วยน้ำหนักตัวเขาไม่ได้เยอะนะครับก็ปราดเปรียวคล่องตัวอยู่แล้วครับ คันนี้เจ้าของบอกมาด้วยทะเบียน แท้นะครับนะเป็น สามสิบสามนครปฐมนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ครับถ้ามีทะเบียนแท้แบบนี้นะครับนะ นี่บางครั้งนี่เรื่อง อ่า อะไรล่ะ สภาพหรือว่าการใช้งานนี่ มาทีหลังนะครับนะเอาเรื่องเอกสารทะเบียนไว้ก่อนครับแล้วก็ค่อยมาดูเรื่องอ่าการใช้งานสภาพกันอีกทีครับว่ามันเป็นยังไงนะบางครั้งนี่รถสวยแต่ว่าไม่มีทะเบียนนี่ก็ถือว่า น่าเสียดายนะครับเพราะว่าซื้อไปคุณก็ไม่สบายใจในการขับครับแต่ว่าเรื่องสภาพเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยเรามาดูแลซ่อมบำรุงรักษากันทีหลังนี่ได้นะครับนะแล้วก็ถือว่าหาไม่ยากครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครรับไม่ได้ก็ผ่านไปนะครับ เรื่องทะเบียนเอกสารอะไรต่างๆนี่ควรดูให้ตรงเล่มกันทุกจุดด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องราคากันอีกทีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางพวกเอกสารครับรถแนวนี้นะครับนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวนี้มันจดยากครับต่อยากนะถ้าไม่มีทะเบียนแล้วก็ทะเบียนขาดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมีทะเบียนแบบนี้ถือว่าเป็นรถที่ดีน่าใช้ในระดับหนึ่งเลยครับนะรถคันนี้เป็นรถป้ายเขียวครับตู้บรรทุกครับเอกสารครบพร้อมโอนครับภาษีนี้ปีหกหกนะครับ เจ้าของก็ลงไว้เช่นนี้นะครับ ก็รถคันนี้รายละเอียดนี่บอกว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับเกียร์เป็นเกียร์ปกติครับความร้อนปกติครับทางไกลได้เลยนะ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงมากมายแต่ว่า การใช้งานนี่ก็เหมือนรถทั่วไปนะครับนะขนาดรถมอเตอร์ไซค์นี่ยังขี่ข้ามจังหวัดกันได้นะซีซีน้อยกว่านี้อีกนะครับนะรถใหญ่ทำไมจะทำไม่ได้นะครับบางคนก็คิดมากไปถึงขนาดนั้นนะครับรถนะ คันเล็กแค่นี้ต่างจังหวัดจะไปได้หรือเปล่าคิดไปนั่นนะครับนะมอเตอร์ไซค์ยังไปได้จักรยานยังไปได้นะถ้าเกิดรถสภาพดีๆมันไปได้ทุกคันนะครับนะก็มันแล้วแต่สภาพการตรวจเช็คของเจ้าของรถนั่นแหละครับนะระบบไฟนี่เจ้าของบอกว่าใช้ได้ทุกจุดครับ คอนโซลเดิมครับสวยๆนะแล้วก็มีจอทัชสกรีนให้ด้วยครับกล้องหน้ากล้องหลังเซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กขอบสิบสี่ครับบอดี้นี่ก็ เดิมบางเก่ายุ่นแท้นะครับนะทุกอย่างก็ตามรูปนี้เลยนะครับสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับผมก็เป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับ สำหรับใครที่สนใจในรถเล็กเคขาแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะ ก็คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครรับได้ก็ลองดูแล้วกันครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ